สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กับงาน Intercare Asia สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม จัดที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ภายในงานนะคะก็จะมีนวัตกรรมต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับผู้สูงอายุเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมพร้อมๆกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในวันนี้เนี่ยการ์ตูนได้มาสอนจัดสวนถาดด้วย ตามมาเลยค่ะ อย่างที่ได้ทราบกันดีนะคะ ว่าประเทศของเราได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว การ์ตูนนะคะได้เก็บภาพบรรยากาศภายในงาน Intercare Asia สองพันยี่สิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะจะเป็นงานแสดงสินค้าและนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ และความเป็นอยู่สำหรับผู้สูงวัยแบบครบวงจรเลย จัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ไบเทคบางนา ภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัมมนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพสำหรับธุรกิจผู้สูงวัย โปรแกรมตรวจสุขภาพฟรีจากสถานพยาบาลชั้นนำ โครงการที่พักเพื่อผู้สูงอายุ พร้อมต้นแบบสุดสร้างสรรค์จากกรมธนารักษ์ และกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเพื่อผู้สูงวัยค่ะ โดยภายในงานนะคะการ์ตูนก็ได้ไปสอนจัดสวนถาดด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นให้คุณการ์ตูนแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะจาก YouTube ช่อง Mikihome ค่ะช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องที่มีการรีวิวต้นไม้ค่ะ ใช่ ซึ่งเข้ากับช่วงนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ รีวิวต้นไม้แล้วก็พาชมสถานที่ขายต้นไม้
จะทำให้ต้นไม้ราคาแพงเหมือนคุณยาย่าด้วยไหมคะเนี่ย ไม่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ จะเป็นการดูแลค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยจะเป็นมือใหม่
อือหือ
มือใหม่แล้วก็จะมาดูช่องเรานะคะ ว่าแบบดูแลยังไงปลูกยังไง ช่องเราก็จะตอบโจทย์
เรียกว่าใครที่แบบว่าเหมือนกับ อยากแบบว่ามีงานอดิเรกเป็นนักจัดสวนใช่ไหมคะแต่ไม่มีความรู้ในการจัดสวนปลูกอะไรก็ตายตลอดเลยทั้งๆที่รดน้ำทุกวันรดน้ำวันละยี่สิบเวลาอะไรเงี้ยทำไมมันตายก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ค่ะ ค่ะ
โอเคอะวันนี้สวนขนาดย่อมคำว่าสวนขนาดย่อมนี่คือหมายถึงว่าสวนที่มันอยู่ในกระถางเล็กๆอะไรแบบนี้ไหมคะใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะคือสวนสวนถาดในวันนี้นะคะ ที่เราเลือกมาเนี่ย เพราะว่าสวนนี้สามารถวางไว้มุมไหนของบ้านก็ได้ค่ะ
อืม
บางที่ในปัจจุบันนะคะ เขาจะมีการปลูกต้นไม้ในบ้านเยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ เป็นแบบ indoor plant
อ่าฮะ
อ่าซึ่งสวนของเราเนี่ยก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าเราจะเลือกต้นไม้ที่แสงน้อย สามารถปลูกได้
อืม คือไม่ต้องการแสงเยอะว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มาเริ่มเลยนะคะ วัสดุที่เราได้นำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหินภูเขาไฟ
ค่ะ
หินภูเขาไฟเนี่ยคุณสมบัติก็คือเขาจะมีรูระบายอยู่ด้านในจำนวนมากเลย เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยน้ำเขาก็จะแบบไหลผ่านลงไปเลยแต่เขาจะรักษาความชื้นไว้
ค่ะ คือตัวเขาเหมือนกับมันมันเหมือนเป็นคุณอะไรอย่างนี้ป่ะอ๋อ
มันมีรูพุนใช่ใช่ค่ะ ก็คือน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะ ก็คือเป็นดินเหนียวอัดอัดเม็ดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
สามารถใช้อันไหนก็ได้
อ๋อหรือผสมกันได้ไหมคะได้เหมือนกันอืม
ค่ะ ได้ได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติหาไม่ได้ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำได้เป็นถ่านหุงข้าวค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่เขาไว้เหมือนตอนเด็กๆที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เราไว้กรองน้ำเหรอคะ
อ่าใช่ก็ประมาณนั้น
อ๋อ
<laughs> สามารถใช้ได้ค่ะถ่านหุงข้าวเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบดักความชื้นเนาะมันก็เหมือนรองก้นได้เหมือนกันอ่าก็จะใส่อันเนี้ยค่ะลงไปในนี้เลย
ค่ะ ค่ะต้นมะสังนี่คือเขาโตสุดแค่ไหนคะ
เป็นแค่นี้เลยค่ะ
อันนี้คือโตสุดแล้วใช่ไหมคะอืม
ส่วนใหญ่ คือเขาจะเวลาที่เขาโตเนี่ยเขาจะเหมือนยื่นก้านออกมา
ค่ะ
ค่ะเอ่อที่บ้านเราเนี่ยเขาก็จะนิยมเอาลวดเนี่ยมาดัดค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ใหญ่โตแบบขึ้นมาเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกกลางแดด
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะเขาก็จะอยู่แค่ประมาณนี้เอง ค่ะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่เหมาะแก่การมาปลูกในสวนถาด
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็จะขุดหลุมนะคะขุดหลุมเหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในงาน Intercare Asia สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับใครที่พลาดงานในปีนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย